ฮวงจุ้ยแสงไฟเสริมบารมีผู้บริหารเงินไหลมาเทมา รู้หรือไม่แสงไฟที่ดีในห้องทำงานผู้บริหารช่วยเสริมพลังบวกปิดดีลง่าย ลูกค้าไว้ใจ แล้วต้องจัดไฟยังไงให้ฮวงจุ้ยปังมาดูกันค่ะหนึ่งเลยนะคะจำนวนดวงไฟห้องทำงานเนี่ยควรมีแปดหรือเก้าดวง เพราะว่าเป็นเลขมงคลนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้สี่ดวงเลยค่ะ เพราะเลขสี่พ้องเสียงกับคำว่าสึที่แปลว่าตายในภาษาจีนนะคะ อันนี้ห้ามใช้เลยนะคะ ข้อสองค่ะ สีของแสงไฟแสง warm white หรือขาวอมเหลือง สามพัน เค นะคะ ช่วยเสริมบารมีให้ดูอบอุ่นน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็แสง cool white นะคะ เป็นแสงขาวธรรมชาติ สี่พัน เค ค่ะ สร้างสมดุลแล้วก็กระตุ้นไอเดียให้กระฉูดไปเลยค่ะ แล้วก็แสง daylight นะคะ แสงขาว หกพันห้าร้อย เค เหมาะกับโต๊ะทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าใช้มากไปทำให้ตึงเครียดได้ค่ะ การจัดวางฮวงจุ้ยมีอยู่ห้าธาตุนะคะ ธาตุไฟใช้ในการส่องโลโก้บริษัท หรือตราสัญลักษณ์ให้เสริมอำนาจบารมีค่ะ ธาตุน้ำโคมไฟตั้งโต๊ะทรงหยดน้ำจะช่วยให้พลังงานไหลเวียนนะคะ แล้วก็ธาตุไม้โคมไฟผนังข้างต้นไม้ หรือโคมไฟที่มีดีไซน์เป็นลายไม้ และธาตุดินค่ะ ใช้ไฟสีเหลืองอ่อน เสริมความมั่นคงนะคะ และก็สุดท้ายค่ะ โลหะค่ะ เป็นโคมไฟสีเงิน หรือสีทองช่วยดึงดูดทรัพย์เข้ามาค่ะ จัดแสงให้ถูกต้องฮวงจุ้ยดี งานปังลูกค้าเชื่อใจ ใครอยากปรับไฟให้เสริมพลังงานลองทำตามนี้เลยค่ะ ไม่แน่นะคะ ยอดพันล้านหมื่นล้านแสนล้านอยู่แค่เอื้อมเพราะพลังการเสริมฮวงจุ้ยจากแสงไฟค่ะ
B N T L E D Lighting Thailand.